เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ดี เดินหน้าแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับสำคัญที่สุดคือรถต้องช้านะครับ มองข้างหน้าทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เดินหน้าเราจะเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักนะครับ เราจะไม่มองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวานะ มองหน้ารถทางด้านซ้ายให้ขนานไปกับเสาต้นซ้าย มองหน้ารถทางด้านขวาให้ขนานไปกับเสาต้นขวา เสาต้นซ้ายเปรียบเหมือนกับรถที่จอดอยู่ด้านซ้าย เปรียบเทียบเหมือนกับ เสาไฟฟ้า เปรียบเทียบเหมือนฟุตบาท เปรียบเทียบเหมือนกับ ถังขยะก็ได้ ส่วนเสาต้นขวาเปรียบเหมือนกับรถที่จอดทางด้านขวา หรือคนที่รออยู่กลางถนนจะ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเสาต้นขวาจะเปรียบเหมือนกับรถที่วิ่งสวนมาก็ได้พอรถหยุดนิ่งปุ๊บถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะรถต้องหยุดนิ่งก่อนถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังได้ ถ้ารถยังไม่หยุดนิ่งไปเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะทำให้กลไกของเกียร์เสียหายเร็วนะครับปล่อยรถไหลครับน้องนาน โอเค น้องนานมองกระจกด้านซ้าย เพราะท้ายรถเอียงซ้ายใช่ไหมท้ายรถเอียงซ้ายเราจะเห็นเลยว่าด้านซ้ายจะแคบ ท้ายรถจะชิดเข้าไปหาเสา ถ้าเป็นชีวิตประจำวันท้ายรถด้านซ้ายชิดไปหารถทางด้านซ้าย ถ้าเรามองมาทางด้านขวานี่คือมองผิดทางเลยนะ เพราะด้านขวากว้าง เราจะไม่มองด้านขวา เราจะไม่มองด้านที่กว้าง เราจะต้องมองด้านที่แคบ รถเอียงซ้ายไปนิดนึง สังเกตท้ายรถทางด้านขวาเนี่ย ห่างจากเสาใช่ไหมช่องจะกว้างมากกว่าด้านซ้ายเพราะฉะนั้นท้ายรถเอียงซ้ายน้องนันต้องมองซ้ายจ้ะน้องนันต้องมองซ้ายจ้ะหยุดครับหยุดทางซ้ายนี่ เห็นท้ายรถด้านซ้ายไหม ชิดเข้าไปหาเสาต้นซ้าย ชิดไปหาฟุตบาทแล้ว แต่เมื่อกี้ครูเห็นน้องนันยังมองอยู่ขวาอยู่นานๆเลยไม่ได้ เอียงด้านซ้ายต้องมองด้าน ซ้ายซ้ายด้านไหนมองด้านนู้นมองนะ ไม่มองขวาไม่มองขวามองซ้ายมองซ้ายแล้วหมุนไหนหมุนขวาค่อยๆหมุนออกมาดีครับ ถูกต้อง เอียงด้านไหนมองด้านนั้นหมุนด้านตรงข้าม พอรถตรงก็คืนกลับนะ คืนกลับ โอเคมองซ้ายที ขวาที ซ้ายทีขวาที พยายามให้รถอยู่ตรงไหนครับ ถูกต้องพยายามรถให้อยู่ตรงกลาง ถ้ารถอยู่ตรงกลางดีแล้ว มือก็นิ่งเพื่อให้รถ ถอยไปได้แบบตรงๆนะ แล้วก็สลับมองซ้ายมองขวาด้วยเพราะตอนแรกรถอาจจะตรง แต่พอถอยไปสักพักรถอาจจะเอียงเพราะถนนเอียงหรือว่าล้อเราอาจจะไป ทับกับก้อนหินนะครับ หรือล้อรถอาจจะไปตกหลุม รถอาจจะเอียงได้นะครับ ก็ต้องมองซ้ายขวาตลอดเวลานะโอเค พอรถตรงแล้วหยุดครับ